สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอัตราส่วนนะครับ อัตราส่วนคืออะไร อัตราส่วนก็คือความสัมพันธ์ที่แสดงการเปรียบเทียบปริมาณ ตั้งแต่ สอง ปริมาณขึ้นไปนะครับ ซึ่งอาจจะมีหน่วยเดียวกันหรือต่างกันก็ได้ ถ้ามีหน่วยเดียวกันนะครับ เราจะไม่นิยมเขียนหน่วยกำกับไว้ แต่ถ้าหน่วยต่างกันเราจะเขียนหน่วยกำกับไว้นะครับ ซึ่งจะมีหน้าตาเป็นยังไงมาดูกันเลยนะครับ การเขียนอัตราส่วนจากข้อความที่กำหนดให้ ตัวอย่างแรกนะครับ พ่อชงกาแฟดำใช้กาแฟ สอง ช้อน ผสมกับน้ำตาล หนึ่ง ช้อน เราก็จะได้อัตราส่วน อัตราส่วนของปริมาณกาแฟต่อปริมาณน้ำตาลเป็น สองต่อหนึ่ง หรืออัตราส่วนของปริมาณน้ำตาล ต่อปริมาณกาแฟเป็น หนึ่งต่อสอง นักเรียนสามารถเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้นะครับ ทีนี้ข้อนี้สังเกตว่า หน่วยของมันจะเหมือนกันคือช้อนเหมือนกันใช่ไหมครับ เราจึงไม่จำเป็นต้องเขียนหน่วยกำกับ ทีนี้มาดูตัวอย่างถัดไป ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง เสือชีต้าวิ่งได้ระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ซึ่งเวลาเราเขียนอัตราส่วนนะครับ เราก็จะได้อัตราส่วนของเวลาเป็นชั่วโมง ต่อระยะทางเป็นกิโลเมตร เป็น หนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบ จะเห็นว่าเราต้องเขียนหน่วยกำกับไว้ในข้อความใช่ไหมครับ เมื่อเราเขียนอัตราส่วน จึงจะไม่ต้องใส่หน่วยตรงนี้ หรือ ถ้าในข้อความไม่ระบุหน่วย อัตราส่วนของเวลาต่อระยะทาง เป็น หนึ่ง ชั่วโมงต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ถ้าไม่ระบุหน่วยตรงข้อความเราจะต้องมาระบุหน่วยตรงอัตราส่วนนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของอัตราส่วนที่เท่ากัน อัตราส่วนที่เท่ากันนะครับ เราสามารถทำได้ สอง วิธี วิธีการแรกก็คือ เราสามารถคูณแต่ละจำนวนในอัตราส่วนด้วยจำนวนนับที่เป็นจำนวนเดียวกันที่มากกว่า หนึ่ง นะครับ หรือวิธีที่สองก็คือ หารแต่ละจำนวนในอัตราส่วนด้วยจำนวนนับจำนวนเดียวกันที่มากกว่า หนึ่ง แล้วก็ต้องหารได้ลงตัวนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างกันเลยว่าเราจะหารยังไงนะครับ อัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน เก้าสิบ ต่อ ห้าสิบ อีก สี่ อัตราส่วน วิธีทำนะครับ จาก เก้าสิบ ต่อ ห้าสิบ อย่างวิธีการแรกครูเลือกวิธีหาร นักเรียนก็มาดูว่าอะไรบ้างที่หาร เก้าสิบ กับ ห้าสิบ ได้ลงตัวทั้งสองจำนวน ตัวแรกครูเลือก ห้า ถ้า เก้าสิบ หารด้วย ห้า ห้าสิบ ก็ต้องหารด้วย ห้า เช่นเดียวกัน เก้าสิบ หารด้วย ห้า ผลลัพธ์คือ สิ แปด ห้าสิบ หารด้วย ห้า ผลลัพธ์คือ สิบ เราก็จะได้ สิบแปด ต่อ สิบ ทีนี้ถ้าครูเลือก สิบ เก้าสิบ หารด้วย สิบ ห้าสิบ ก็ต้องหารด้วย สิบ เช่นเดียวกัน เก้าสิบ หารด้วย สิบ ผลลัพธ์คือ เก้า ห้าสิบ หารด้วย สิบ ผลลัพธ์คือ ห้า เราก็จะได้ เก้า ต่อ ห้า หรือเราอาจจะเลือกวิธีการคูณ อย่างตัวแรกครูเลือก สอง ถ้า เก้าสิบ คูณด้วย สอง ห้าสิบ ก็ต้องคูณด้วย สอง เช่นเดียวกันนะครับ เก้าสิบ คูณ สอง เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ห้าสิบ คูณ สอง ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งร้อย เราก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อ หนึ่งร้อย หรืออาจจะเลือก สี่ มาคูณ ถ้าเลข สี่ มาคูณ เก้าสิบ คูณ สี่ ห้าสิบ ก็ต้องคูณ สี่ เช่นเดียวกัน เก้าสิบ คูณ สี่ เท่ากับ สามร้อยหกสิบ ห้าสิบ คูณ สี่ เท่ากับ สองร้อย ดังนั้นเราก็จะได้ สามร้อยหกสิบ ต่อ สองร้อย ดังนั้นนะครับ อัตราส่วนที่เท่ากับอัตราส่วน เก้าสิบ ต่อ ห้าสิบ ก็ได้แก่ เก้า ต่อ ห้า สิบแปด ต่อ สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ต่อ หนึ่งร้อย และ สามร้อยหกสิบ ต่อ สองร้อย นั่นเองครับ เป็นไงกันบ้างครับ ในเรื่องของอัตราส่วนและอัตราส่วนที่เท่ากันก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ